สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ MT Trader Channel ครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2026 นะ เราจะมาเทรดในกราฟ NASDAQ 100กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลา9โมง26 นาทีครับนะครับ ก็ในวันพฤหัสที่แล้วนะครับ กับวันศุกร์ผมไม่ได้เทรดนะครับ วันพฤหัสที่แล้วนี่เป็นวันมหาวิปโยคเลยนะครับ ทองวิ่งวันเดียวประมาณ 80,000 จุดมั้งใช่ไหมนะครับ วันพฤหัสที่แล้วที่ผ่านมาวันที่ 29 มกราคม 2026 นะครับ วิ่งกันเดือดมากนะ ก็วันนี้เทรด NASDAQ 100กันเหมือนเดิมนะครับ อีก 3 นาทีครึ่งตลาดเปิดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมมองยังไง ผมมองว่าวันนี้นะ ตลาดอาจจะลงมาเก็บ liquidity และอาจจะขึ้นต่อนะ คิดว่านะครับใน time frame เล็กนะ แต่ใน time frame ใหญ่เริ่มที่จะเป็นขาลงนะครับ แต่ทีนี้ยังติด order block อยู่ time frame 1 day นะครับ ติดอยู่นะครับ แล้วก็มี fair value gap 1 day ตรงนี้นะครับ 4 ชั่วโมงก็โอเค order block อะไรพวกนี้นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ 1 ชั่วโมงก็ market structure shift แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะลงมาเก็บ liquidity ได้นะครับ ตรงนี้จึ๊กแล้วขึ้นนะครับ ทีนี้ต้องดูว่าตัวไหนจะเอาอยู่นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ถ้าผมคิดนะ ผมอยากให้เป็นอย่างนี้นะ reject นี่ใช่ไหมร่วงมาเก็บแถวนี้นี่แถวเนี้ยจะสวยมากนะครับ ก็อยาก sell ลงมาเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆพอนะ <coughs> อีกประมาณ 2 นาทีครึ่งครับ มารอดูครับ เปิดมาแบบไหนแล้วก็เทรดแบบนั้นนะครับ reject อันไหน มี setup อันไหนเราเทรดหน้านั้นเลยนะครับ ช่วงเนี้ยมันออกได้ 2 หน้านะ เสมอเสมอนะครับ เราลองดูดีๆนะครับ time frame day มันวิ่งยังไง เห็นไหมช่วงนี้มันอยู่ในกรอบ sideway ที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มันกว้างขึ้นพยายามกว้างขึ้นเนี่ยขึ้นไปเคลียร์ด้านบนแล้วร่วงลงมาติด order block นะครับ ทีนี้เราต้องดู รอฮะ รอฮะ นะครับ อีก 2 นาทีครับ ตลาดเปิด เทรดตาม setup เลยครับ อันนี้มี order ไอมี fair value gap order block นะครับ ตรงนี้มี breaker block ด้วยนะครับ ถ้ามองกันดีๆแบบเล็กๆมี order block ซ้ำอีกนะครับ โอ้เยอะอย่าง CISD order block ครบ market structure shift ด้วย ในมุมแบบ micro market นะครับ อีก1 นาทีครับ นี่ถ้าร่วงไปแบบปื๊ดปื๊ดมาแถวนี้ได้นะ สมมตินะ ก็น่าจะ sell ตามน่าสวยอยู่นะ แต่ว่ามันก็ใกล้แล้วนะ ถ้ามันก็ต้องรอดูฮะรอดูรอดู อีก1 นาทีครับ ตลาดเปิดครับ มาฮะ สมาธิครับในทีสุดท้ายฮะ นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำนะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะไม่ต้องไปวิเคราะห์ไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับปล่อยให้ตลาดวิ่งไปแล้วเราทำสมาธิ ตั้งใจ ถามว่าตัวเองวางแผนนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ มาฮะ ก็อยากขึ้นไปเลยถ้างั้นอะขึ้นไปเลยถ้าอย่างเงี้ย ครับขึ้นไปเลย แล้ว reject นะ ขอให้ reject ไปฮะตลาดเปิดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นงี้เหมือนอยากจะขึ้นไปไหม นะครับขอดูหน่อย โอ้โห ยาวเลยนะครับอย่างนี้ ขอดูหน่อย นะฮะ โอเคครับ มาขนาดนี้นะ คิดว่าไม่น่าพลาดนะ โอเคไปแล้วฮะ ปิดครับ300เหรียญนะเมื่อกี้ เห็นไหมขึ้นไปจริงนะครับถ้าอย่างเงี้ยคือถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรมัน reject ไม่ออก นะครับมันถึงแน่ด้านบนอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ไปเลยนะฮะ โหดมากครับนะครับ เราเข้าแถวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ ประมาณนี้ นะครับ ปิดประมาณนี้เลยเราปิดอะนะครับตอนปิดเมื่อกี้ stop loss ไม่เกินตรงนี้ นะที่ผมคิดไว้ไม่ควรเกินตรงนี้ นะครับ เข้าประมาณนี้ โอเค นะ มาแล้วเกือบถึงนะกลับมาเก็บ liquidity ก่อนนะครับ กวนมาก โอเคครับกำไร300เหรียญนะ กลับมารับคนเต็มดอกเลยนะเนี่ย นะครับอันเนี้ย inversion เนี่ย โอ้โห เต็มเต็ง แป๊บหนึ่งนะผมให้นักเรียนดูก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวนะ อัดกันมา 7 นาทีนะครับ ก็เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูนะ สิ่งที่ผมบอกนักเรียนนะ วันนี้ก็แอบกวนๆนิดนึง โอเคนะครับ ผมบอกว่าวันนี้ผมมองนะ เฝ้าระวังนะครับ FVG FVG 15M นะครับ ถ้า reject ได้ก็เด้งได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องลงไปเก็บ liquidity ด้านล่างนะครับ ระวังด้วยช่วงนี้กราฟดุมากนะครับ ไม่มี setup ห้ามเข้าเดี๋ยวจะเสียใจนะครับ เดี๋ยวจะเสียนะ ทีเนี้ยนะครับ สิ่งที่ผมบอกคือเป็นไงนะครับ ถ้า reject ได้ก็เด้งได้ก็จริงไหมเนี่ย reject ถ้าเกิดรอนะ ใน 1 นาทีกลับมา reject เนี่ย confirm มันเป็น IFVG 15ไออ่ะ15นาทีตอนนี้มันเป็น IFVG นะตัวเนี้ยนะครับ ผมบอกแล้วให้เฝ้าระวังนะ ทีเนี้ยพอ confirm ปุ๊บ ทีเนี้ยกลับมาเป็นไงฮะ ถ้าเราเข้าเลยแบบหลับหูหลับตาเข้าเลยปึ๊กแป๊บเดียว 2 นาทีกำไรแล้วนะ นี่คือเป้าเราถูกไหม RR ตรงนี้ก็ประมาณ1ต่อ1นะครับ ได้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็ไม่เกินจริงนะ เดี๋ยวตรงนี้มี LRR ด้วย เห็นไหมเนี่ยผมตีไว้ก็มาโซน LRR ผมเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามา recap ออเดอร์กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้ 8 นาทีแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวผมอยากให้มันคลิปมันสั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกนะ กราฟก็มีแนวโน้มที่อาจจะขึ้นได้เพราะว่าอะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกมันอาจจะลงมา reject อะไรแล้วก็ขึ้นไปที่ผมบอกว่าแนวโน้มมันอาจจะอยากขึ้นใน time frame ที่1ชั่วโมง 15นาทีหน่อยใน low time frame ลงมาเนี่ยมันอยากขึ้นเพราะอะไรนะครับ1นะครับมันเก็บ previous day low ไปแล้วนะครับ2 previous week low มันเก็บไปแล้วลงมานะครับติด order block แล้วเด้งขึ้นที่ผมบอกนะเมื่อต้นคลิปนะฮะประมาณนี้นะครับ4ชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับติด order block แล้วก็เด้งขึ้นนะครับเด้งขึ้นไปนะครับ1ชั่วโมงมาเก็บ structure shift แล้วที่ผมบอกก็มีโอกาสอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะต้องกลับมาเก็บ liquidity ไหมแล้วก็ขึ้นไปแต่ทีเนี้ยเขาขึ้นไปแรงเลยนะครับทำลายไอ FVG ตรงนี้จนกลายเป็น IFVG นะครับทำให้เรามั่นใจนะทีนี้ โอเคครับทีเนี้ยนะครับช่วงนี้กราฟมันกวนมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ใน 15 ทีเราเห็นอะไรนะครับ ก็เห็นการสร้างFVG IFVG ไว้เยอะมากนะครับ ก็เป็นทรงที่สวยงามนะฮะทีนี้บ่งบอกว่ามันเป็นขาขึ้นแหละนะครับ แต่ต้องอาจจะต้องเติมเต็ม liquidity อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาบอกแป๊บนึงนะฮะ ประมาณนี้ทีเนี้ย ผมบอกแล้วมันคือ keyword สำคัญนะครับ เฝ้าระวัง IFVG FVG ของ 15 นาที คือพวกเนี้ยที่ผมตีไว้นะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตลาดเปิดปุ๊บอะนะครับ ราคาเขาลงมาติด order block หรืออะไรโซนนี้นะครับ มันก็มี liquidity สะสมที่โซนนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เขาไปเลยนะครับ ผมคิดว่านะการที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอะครับ เคลียร์ในส่วนของ liquidity โซนนี้ไปเยอะมากนะครับ ตรงนี้มันมี FVG 15 ทีตอนแรกนะครับ แล้วตอนนี้มันกลายเป็นinversion fair value gap 15 ทีตรงนี้นะครับ ราคากลับมาเคลียร์ liquidity โซนนี้ไปแล้ว รอบหนึ่งเยอะมาก แล้ว market structure shift ไง ตรงนี้เขาเลยกลับมาแค่สร้าง liquidity ไว้แล้วก็ไป นะครับ เพราะว่าเป้าเขามีเป้าใหญ่อยู่เนี่ย เห็นไหม liquidity ด้านบนเยอะมากตรงเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ยเยอะมากเนี่ยผมที่ตีไว้ LR ก็เข้ามาถึงโซนเลย แล้วก็มีส่วนของ High Asia ที่ผมคิดนะ ทีเนี้ยผมมั่นใจว่า มันทะลุเลยโดยที่ FVG 15 ทีตรงเนี้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ ผมเข้าตอนที่มันทะลุออกไปแล้วนะครับแบบไปแล้วปุ๊บประมาณเนี้ยผมก็รอดูแป๊บหนึ่งเหมือนจะยึกยักนะปุ๊บแล้วยังขึ้นไปได้อีกผมก็เข้าเลย นะผมมั่นใจว่ามันถึงแน่ตัวเนี้ย สมมติผมเข้าเลยผมไม่ตั้ง SL นะ สมมติผมปล่อยเลยรอ มันก็ถึงนะแป๊บเดียว นะครับ สมมุตินะ ก็ประมาณนาที 2 นาทีถึงแล้วนะครับ ผมบอกว่ามันถึงแน่นอน นะมันก็ถึงจริง ทีนี้ครับ ทีนี้ เราก็ follow เข้าไปเพราะเราเห็นว่าเนี่ยมันมาและแรงมากนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ กระสุนนะนะครับพอมันยิงออกจากปืนไปแล้ว กระสุนเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ มันก็เหมือนกันกราฟเนี่ย ถ้าเราหาเป้าหมายของเขาได้แล้วเนี่ยออกจากปืนแล้วนะครับ ออกจากลำกล้องไปแล้ว มันก็ต้องไปวิ่งมุ่งตรงไปที่เป้าหมายคือตรงนี้นะครับ ที่เราคิดไว้ เพราะว่าเป้าหมายเขามันมีเยอะ ตรงนี้มันมีอะไรบ้าง มันมี high ของเอเชียนะครับ แล้วมี liquidity นะครับ สะสมตรงนี้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปนะครับ มาแล้วก็ต้องไปนะครับอ่ะแล้วมันเป็นอย่างที่ผมคิดไหมนะครับ ก็จริงคิดนะแต่ผมปิดไปก่อนนะ ช่วงนี้กราฟมัน ไม่ค่อยไม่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 มันกวนอะนะครับ ก็ 300 เหรียญพอนะครับ วันนี้พอเลย มันที่ยากๆอยู่แป๊บนึงนะ ผมรอนะ 300 เหรียญผมก็ปิดนะครับ ใช้เวลาเนี่ย RR อยู่ที่ประมาณ1ต่อ 1.32 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 วิ 15 วิไม่เกินเนี่ยครับนะครับ เราปิดที่ทางเนี้ยนะครับประมาณ 10 วินะครับ 10 วิ กำไรอยู่ที่ 300 เหรียญนะครับ ด้วยระบบ ICT เนี่ยแค่นั้นแค่นั้นนะครับ วิธีการเทรดง่ายไหม นะครับ ก็ 11 นาทีแล้วคลิปเนี่ยสั้นๆ ได้ใจความนะครับ ได้ใจความสั้นๆ นะครับ อยากให้ ทุกท่านได้ ประโยชน์จากคลิปผมไปไม่มากก็น้อยเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ นี่คือพลังของการที่ลงมาเก็บ previous day low previous week low นะครับ แล้วติด order block แล้วก็มี fair value gap ของ time frame week ไอ้ time frame day พูดผิดนะฮะ เด้งขึ้นไป สวยงาม นะครับ ไม่มีอะไรสวยไปกว่านี้นะครับ การเก็บแบบนี้ market structure shift แล้วด้วยนะครับ1นาที เอ้ย1ชั่วโมงพูดผิดนะฮะ ก็สวยงาม นะครับ ทีนี้ต้องดูว่าแรงตรงนี้จะกลับมา reject หรือเปล่า จะถึงตรงนี้ก่อนแล้วค่อย reject หรือ reject เลยนะครับ reject ไอ้กลับมาหา liquidity นะครับ กลับมาหาพวก IOF ต่างๆนะครับ fair value gap order block อะไรพวกนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เราไม่เทรดแล้ว เราไม้เดียวพอนะครับ พอแค่นี้ นะครับ10วินะครับกำไร 300 เหรียญผมคิดว่าผมพอแล้วช่วงนี้นะครับ เป็นการจำกัดความเสี่ยงด้วยช่วงนี้ตลาดผันผวนสูงมากนะครับ ทองวิ่งวันเดียว 80,000 จุดผมช็อกเลย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่มันร่วง 80,000 จุดเนี่ย นักเรียนในกลุ่มผมก็ได้กันอยู่นะครับ วันเมื่อวันเดี๋ยวผมเปิดก่อน นะโอ้โหนักเรียนผมได้มายับอะ มีทั้ง buy ทั้ง sell ได้ทองกันมายับเลยเนี่ย200 300เนี่ย นะครับเนี่ยได้กันมาปุ๊บนะครับนี่ถอนนะไม่ demo นะครับนี่ถอนนะฮะ ถอนนะ นี่มีอีกนะครับ นี่อันนี้ถอนเมื่อกี้นะ150 166เนี่ยถอนกันมายับเลยนะครับช่วงที่ผมไม่ได้เทรดนักเรียนผมก็ยังถอนกันยับยับนะครับ เนี่ย มีหลายท่านเนี่ยเทรดทองเนี่ยได้กันบึบบับนะครับเห็นไหม นี่คือ หลายๆออเดอร์นะครับที่เนี่ยนะครับ เนี่ย หลายๆออเดอร์นะครับลองดู เนี่ย ครับเป็นไง เนี่ยเห็นไหม ครับนักเรียนก็เอาไปเทรดทองกันนะอย่างที่ผมบอก มีอีกนะบอกแล้วบวกมากบวกน้อยมีหมด80เหรียญก็มีเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับมีทุกรูปแบบ นี่คนน่าจะคนละอันกับอันเมื่อกี้นะใช่ไหมอันเดียวกันปะ อ๋ออันเดียวกัน นะครับ นี่ตอนนี้นี่ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม นี่คนละอันทั้งนั้นนะเป็นไงครับถอนกันได้ทั้งนั้นนะครับ60เหรียญ100เหรียญเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย 2,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย ลองดูฮะเนี่ย sell ทองมาเนี่ยเป็นไง ผมบอกแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็นักเรียนผมเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับตอนช่วงก่อนตลาดเปิดที่มันก่อนจะร่วง 80,000 จุดเขาก็เห็นแหละเห็นภาพเห็นไหม เข้าตั้งแต่หัวขบวนเลยนะนี่ก็ร่วงไปเลยนะครับไม่เชื่อดูราคาตั้งแต่เท่าไหร่ตอนนี้ลงมาอยู่เท่าไหร่ 4,000 นั่นแหละ 4,700 ป่ะ 4,800 ป่ะราคาทองอะนะครับก็ลองดูเนี่ยคิดดูนะฮะ ลองดูครับนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะเนี่ย ในกลุ่มของนักเรียนในกลุ่มนะครับถ้าใครสนใจนะเขาเรียนระบบ ICT นะครับทักมาได้เลยนะฮะที่ Facebook Fanpage นะผมมีสอนนะแบบนักเรียนผมให้เป็นแบบนักเรียนผมเลยทำกำไรกันเห็นไหมเขาทุนไม่เยอะทุนหลัก50เหรียญ100เหรียญเขาก็เทรดทำกำไร50 60เหรียญ100เหรียญ100กว่าเหรียญทุกวันเห็นไหมเมื่อกี้ผมส่งให้ดูอ่ะ กี่การถอนนะเมื่อกี้รวมทั้งหมดถอนมาเป็นพันกว่าเหรียญแล้วแค่ภายในไม่กี่วันเองกี่วันนะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์5วันอ่ะพันกว่าเหรียญนะเดือนหนึ่งกี่บาทอ่ะลองคำนวณดูนะครับถ้าเราตั้งใจหรือขยันเทรดนะ เนี่ยมันก็ทำได้มันสามารถทำได้หมดครับนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT นะคอร์สนี้ผมตั้งใจทำมากนะครับก็คอร์สนี้มูลค่า 5,910 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะทักมาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage นะคอร์สตอนนี้อยู่ในช่วง Pre-order นะครับอีกประมาณ สิ้นเดือนนี้อีกประมาณ20วันเนี่ยนะครับที่20ประมาณ20ไม่เกิน23 24วันเนี่ยนะครับอีก3อาทิตย์ไม่เกิน4อาทิตย์เนี่ยนะครับ คอร์สก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วง Pre-order ตอนนี้นะครับราคา 5,910 บาทท่านจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะจากการ Pre-order นะครับ1ครับคำปรึกษาฟรีตลอดชีพจากผมนะครับ2อัปเดตเนื้อหาให้ฟรีตลอดชีพนะครับจากผมเลยนะครับคอร์สตัวนี้นะครับ3นะครับท่านจะได้อยู่ในกลุ่มนะครับที่พาเทรดนะครับทุกวันแบบที่ผมส่งให้ดูเนี่ยนะครับผมจะบอกแบบนักเรียนแล้วก็พาเทรดนะครับทุกวันอย่างเงี้ยท่านก็ได้อยู่ในกลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ3สิ่งที่ผมพูดมาอัปเดตเนื้อหานะครับปรึกษาฟรี อยู่ในกลุ่มเทรดอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยท่านจะได้เข้ามาก่อนเลยนะครับในการสิทธิพิเศษสำหรับท่านที่ pre-order นะครับมูลค่า 5,990 บาทนะครับปรึกษาฟรีจากผมได้ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงผมตอบตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอบเร็วตอบเร็วนะครับไม่เคยไม่ตอบนักเรียนคนไหนนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคอร์สเรียนเหมาะกับใครเหมาะกับทุกท่านเลยนะครับที่อยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วการเทรดเนี่ยมันคืออะไรนะครับกราฟแบบนี้ความหมายของมันคืออะไร เราไม่ใช้ indicator ในการเทรดนะครับเราเทรดด้วย logic ตรรกะของมันล้วนๆนะครับจะสอนให้เข้าใจนะครับวิธีการคิดแบบเจ้าตลาด วิธีการอ่านกราฟแบบนี้แบบที่มันควรจะเป็นนะครับวิธีการเข้าใจอัลกอริทึมของการเทรดของ AI ต่างๆ ที่มันพลอตกราฟพวกนี้ออกมามันมีความหมายอะไรนะครับประมาณนี้แล้วกันก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT ผมจะสอนให้ทุกท่านเนี่ยเป็นเหมือนผมนะคอร์สเรียนนี้นะครับความยาวคอร์สเนี่ยประมาณรวมทุกคลิปประมาณ 20 กว่าชั่วโมงนะครับบวกๆแล้วก็คลิปมีทั้งหมดประมาณ 20 EP ถึง 30 EP เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ e-book มี 300 หน้าบวกๆครับประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT นะมูลค่า 5,990 บาทครับก็ถ้าสนใจทักมาเลยครับ Facebook Fanpage ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทั้ง 4 ช่องทางการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook IG นะครับติดตามผมไว้เลยนะครับทั้ง 4 ช่องทางการติดตามนะครับผมก็จะ มีความรู้ดีๆเก็บความรู้ดีๆหรือ gift voucher หรือโปรโมชั่นดีๆนะจะเอามาแจกเฉพาะผู้ที่ติดตามในทั้ง 4 ช่องทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับมาติดตามทีหลังไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้น stop คลิปครับไปกดติดตามเลยนะครับช่องทางการติดตามผมอยู่ทางด้านใต้คลิปนะครับหรือต้นคลิป 20 วิแรกนะครับไปลองดูนะครับประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการติดตามนะครับต่อไปนะครับเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม แป๊บนึงนะ โอ้ ผมจะตั้งใจทำนะครับให้มันออกมาดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับออเดอร์นี้อีกครั้งนึงครับเรามองว่าโอเคมันต้องมีการขึ้นไปด้านบนนะครับการเก็บ liquidity หรืออะไรพวกนี้ขึ้นไปด้านบนแต่ทีเนี้ยนะครับพอตลาดเขาเก็บ liquidity ไปก่อนตลาดเปิดมากพอแล้วนะครับพอขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทิ้ง liquidity ไว้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้พอขึ้นไปเลยแล้วFVG ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยมันไม่ reject นะแล้วมันทะลุทิ้งไปเป็น IFVG นะครับทีนี้ ผมมองว่าทำมาแบบนี้ได้อะถึงนี้แน่นอนนะครับผมก็ follow buy เลยตึ้งนะครับใช้เวลาประมาณ10 วินะครับกำไร 300 เหรียญนะครับก็เช่นเคยครับวันนี้ครับ ICT Concept ครับ by MT Trader ครับเข้าปุ๊บกำไรปั๊บปิดปุ๊บครับวันนี้นะครับใช้เวลาครับ10 วิครับกำไร 300 เหรียญครับถ้าท่านใดสนใจเข้าเล่นระบบ ICT หรือความรู้ดีๆแบบนี้นะครับทักมาเลยครับที่ Facebook Fanpage ครับ10 วิครับกำไร 300 เหรียญด้วยระบบ ICT สวัสดีครับ